สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันชีวิตชีวิตที่มีความสุขมากกว่าโทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 แปด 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 หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ เครื่องดื่ม เอ็ม สตอร์ม
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ตลาดหุ้นไทยค่อนข้างน่าเป็นห่วงหลังจากที่ปิดตลาดก็หลุด หนึ่งพันสามร้อย จุดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นระดับต่ำที่สุดในรอบ เก้า เดือนนะครับขณะที่นักลงทุนต่างชาติก็ยังคงขายสุทธิต่ออีกหนึ่งวันครับ วันนี้ตลาดหุ้นบ้านเรานะครับทรุดตัวลงมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดแล้วก็ลดลงมาตอนปิดตลาดถึง สามสิบห้าจุดสองหนึ่ง จุดนะครับ ปิดตลาดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสามจุดเก้าเจ็ด จุดหลุด หนึ่งพันสามร้อย จุดเรียบร้อยนะครับขณะที่มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านบาทนะครับก็เป็นดัชนีที่ต่ำที่สุดในรอบ เก้า เดือนนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับวันนี้นักลงทุนต่างชาติก็ขายสุทธิต่ออีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ขายไป แปดร้อยเก้าสิบ ล้านบาทและถ้านับตั้งแต่ต้นปีนะครับต่างชาติขายสุทธิไปแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยแปด ล้านบาท ในมุมของนักวิเคราะห์เองนะครับวันนี้ทางผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บล.กรุงศรีคุณธนเดชรังสีธนานนท์นะครับบอกว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้ที่ปรับตัวลงแรงกว่า สามสิบ จุดก็เป็นไปตามทิศทางของตลาดหุ้นทั่วโลกเพราะว่าเงินทุนก็ไหลออกไปทางฝั่งตะวันตกนะครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงก่อนที่จะรู้ผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะครับเรื่องของการปรับลดวงเงินมาตรการ คิว อี รวมไปถึงปัจจัยภายในประเทศและก็ภาพรวมเศรษฐกิจที่อ่อนตัวลงหลังจากที่ตัวเลข จี ดี พี และก็การส่งออกลดลงกว่าที่มีการคาดการไว้ ส่วนแนวโน้มการลงทุนวันพรุ่งนี้นะครับก็คาดว่าอาจจะมีการ rebound ได้ในระยะสั้นทางเทคนิค หลังจากที่วันนี้ดัชนีปรับตัวลงแรงนะครับและก็ให้ติดตามดูตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะฝั่งสหรัฐด้วยนะครับแต่ก็มองว่ายังมีแรงขายออกมาต่อเนื่องสะท้อนถึงการขาดความเชื่อมั่นของนักลงทุนให้แนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุดและก็แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ จุดครับ ขณะเดียวกันนะครับหลังจากที่มีเม็ดเงินลงทุนต่างชาติไหลออกอย่างต่อเนื่องครับก็ส่งผลทำให้วันนี้ค่าเงินบาทอ่อนค่าลงอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นการอ่อนค่าในรอบ สาม ปีครับ นักบริหารการเงินธนาคารพาณิชย์นะครับบอกว่าเงินบาทวันนี้ปิดตลาดนะครับอยู่ที่ สามสิบสองบาทสิบเจ็ด สตางค์ถึง สามสิบสองบาทสิบแปด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐจากช่วงเช้าที่เคลื่อนไหวใกล้ สามสิบสอง บาทนะครับก็เป็นการอ่อนค่าในทิศทางเดียวกับค่าเงินในภูมิภาคหลังดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมานะครับ ระหว่างวันนะครับค่าเงินอ่อนค่ามากที่สุดในรอบสามปีอยู่ที่ สามสิบสองบาทสิบเก้าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับโดยค่าเงินบาทวันนี้ถูกกดดันจากเงินทุนที่ไหลออกไปแล้วก็มีแรงซื้อดอลลาร์สหรัฐของกลุ่มผู้นำเข้าด้วยรวมไปถึงก็มีสัญญาณการเข้าแทรกแซงของแบงก์ชาติไม่ให้ค่าเงินบาทอ่อนค่าเร็วเกินไปนะครับมีการประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทวันพรุ่งนี้นะครับว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองบาทสิบสตางค์ถึง สามสิบสองบาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐครับ หลังจากที่ตลาดหุ้นปรับตัวลดลงมานะครับแต่ถ้าหากว่าไปดูราคาทองคำแล้วแม่ค่อนข้างสดใสครับเพราะว่าวันนี้ทองคำดีดตัวขึ้นมานะครับยืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญได้นะครับแล้วก็วันนี้เข้าใกล้จุดสูงสุดในรอบ สิบเอ็ด สัปดาห์ครับ ล่าสุดวันนี้นะครับทองคำสปอตนะฮะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะฮะขณะที่ราคาสัญญาทองล่วงหน้าส่งมอบเดือนธันวาคมก็พุ่งขึ้นประมาณ สิบแปด เหรียญนะครับ หลังล่าสุดนะครับข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐมีการบ่งชี้ว่าค่อนข้างอ่อนแอลงมาโดยสหรัฐนะครับได้มีการเปิดเผยยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนร่วงมากที่สุดในรอบหนึ่งปีนะครับ และดัชนีชี้วัดแผนการใช้จ่ายภาคธุรกิจด้านสินค้าทุนก็ร่วงลงเช่นเดียวกันก็ทำให้เศรษฐกิจสหรัฐซบเซาช่วงต้นไตรมาสที่สาม ข้อมูลนี้ก็สอดคล้องกับข้อมูลอื่นๆในเดือนกรกฎาคมนะครับเกี่ยวกับผลผลิตภาคอุตสาหกรรมตัวเลขการเริ่มสร้างบ้านและก็ยอดการขายบ้านใหม่ก็เป็นการบ่งชี้นะครับว่าเศรษฐกิจไตรมาสนี้อาจไม่ขยายตัวมากเท่าที่นักเศรษฐศาสตร์คาดการไว้ ขณะที่เทรดเดอร์เองก็เชื่อนะครับว่าข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแออาจจะช่วยชะลอการปรับลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐเองนะครับซึ่งนักเศรษฐศาสตร์ก็มีการคาดการณ์ครับว่าน่าจะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปขณะที่นักวิเคราะห์ทางเทคนิคก็บอกนะครับว่าราคาทองคำนะครับพุ่งทะลุขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญได้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายนแล้วก็เป็นรูปแบบทางเทคนิคที่เรียกว่า Cup and Handle ที่ค่อนข้างสดใสแล้วก็บ่งชี้นะครับว่าราคาทองอาจจะดีดตัวขึ้นอีกโดยราคาทองคำนะครับอาจจะไปแตะนะครับก็ถือว่าน่าจะไปอยู่ที่ระดับต่ำสุดเมื่อสองเดือนก่อนแล้วนะครับขณะที่รัฐบาลอินเดียเองกำลังพิจารณานะครับกำหนดให้เทรดเดอร์ทองต้องออกหนังสือรับรองการชำระเงินสำหรับการส่งออกเครื่องประดับซึ่งก็เป็นการดำเนินการที่อาจจะทำให้อุปทานทองในอินเดียตึงตัวขึ้นมาด้วยนะครับ สำหรับราคาทองคำในประเทศไทยนะครับวันนี้มีการปรับเปลี่ยนราคาถึงหกครั้งด้วยกัน และก็ปิดตลาดนะครับก็ปรับบวกจากช่วงเปิดตลาดตอนเช้านะครับขึ้นมาสามร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งบาททองคำโดยราคาทองคำแท่งนะครับรับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทขายออก สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทขณะที่ทองรูปพรรณนะครับวันนี้ปิดตลาดรับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันแปดสิบเจ็ด บาทขายออก สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ ขณะเดียวกันนะครับวันนี้กสทช.เองได้มีการประเมินถึงผู้เล่นที่จะเข้าร่วมประมูลทีวีดิจิตอลนะครับโดยตอนนี้มีการประเมินคร่าวๆสำหรับช่องธุรกิจ ยี่สิบสี่ ช่องว่าน่าจะมีจำนวนผู้เล่นที่จะเข้าประมูลอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด รายครับ รองประธานกสทช.พันเอกดร.นทีสุกลรัตน์นะครับในฐานะประธานบอร์ดกระจายเสียงบอกหลังจากประกาศหนังสือเชิญชวนประมูลทีวีดิจิตอลผ่านสื่อวันนี้นะครับว่าขั้นตอนสำคัญหลังจากนี้ก็คือการขายซองประมูลนะครับอยู่ที่ซองละ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่น บาทวันที่ สิบถึงสิบสอง กันยายนนี้แล้วก็คาดว่าช่วงเวลาซื้อซองประมูลจะทำให้เห็นผู้ประกอบการที่ต้องการเข้าร่วมประมูลชัดเจนประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับและจากการประเมินเบื้องต้นคาดว่าจะมีผู้สนใจเข้าร่วมประมูลนะครับอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด รายโดยช่องเด็กนะครับที่ราคาเริ่มต้นประมูลช่องละ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทมี สาม ช่องคาดว่าจะมีผู้สนใจมากกว่า ห้า ช่องนะครับขณะที่ช่องข่าวเองราคาเริ่มต้นช่องละ สองร้อยยี่สิบ ล้านบาทมีทั้งหมด เจ็ด ช่องคาดว่าจะมีผู้สนใจมากกว่า แปดถึงเก้า รายส่วนช่องวาไรตี้ช่องความละเอียดมาตรฐานนะครับราคาเริ่มต้นช่องละ สามร้อยแปดสิบ ล้านบาท อันนี้แหละฮะคาดว่าจะมีการแข่งขันมากที่สุดเพราะว่ามีการประเมินว่ามีผู้สนใจมากกว่า สิบสี่ รายนะครับและช่องความละเอียด คมชัดสูงนะครับหรือว่าช่อง Variety เอช ดี ราคาเริ่มต้นประมูลช่องละ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ ล้านบาทคาดว่าจะมีผู้สนใจประมูล แปดถึงเก้า รายนะครับ แล้วก็คาดว่าการประมูลจะเกิดขึ้นตามกรอบเวลาช้าที่สุดไม่เกินกลางเดือนมกราคมปีหน้าครับ และเหมือนเช่นเคยนะครับทุกๆวันอังคารอย่างนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้การออมและการลงทุนกับกรุงเทพประกันชีวิตครับ
สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันชีวิตชีวิตที่มีความสุขมากกว่าโทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 แปด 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 แปด
ความรับผิดชอบต่อสังคมหรือว่า ซี เอส อาร์ เนี่ยมีความสำคัญกับธุรกิจประกันชีวิตยังไงบ้างครับ
ครับธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยอยู่ได้หลักๆด้วยความเชื่อมั่นความเชื่อถือนะครับ สัญญาประกันชีวิตเนี่ยผู้ที่เลือกทำเนี่ยเขามองหาหลักประกันแล้วก็เป็นหลักประกันระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ธุรกิจประกันชีวิตจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งเนี่ยที่จะต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม ในสองด้านหลักๆนะครับ
ครับ
ด้านหนึ่งก็คือว่ารับผิดชอบในเรื่องของสัญญาประกันชีวิตรับผิดชอบว่าจะบริหารเงินเอาประกันของผู้เอาประกันเนี่ยอย่างรอบคอบนะครับแล้วก็รักษาคำมั่นสัญญาที่จะจ่ายสินไหมและเงินครบกำหนดเนี่ยตามสัญญาประกันชีวิต
อืม
อย่างที่สองซึ่งเป็นเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมที่ไม่เกี่ยวกับการปฏิบัติธุรกิจของบริษัทนะครับก็จะต้องมี ความรับผิดชอบต่อสังคมเป็นบริษัทที่ประชาชนชอบครับ
ครับแล้วทางกรุงเทพประกันชีวิตมีนโยบายด้านนี้ยังไงบ้างครับ
ครับของกรุงเทพประกันชีวิตนะครับก็ เรามีนโยบายหลักๆอยู่สามข้อนะครับ
ครับ
ข้อแรกก็คือว่า เราซึ่งหมายความว่าทั้งพนักงานและก็ผู้ร่วมธุรกิจเนี่ยนะครับก็ มีความมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมให้กับคนไทยเนี่ยให้มีความมั่นคงทางการเงินนะครับซึ่งเราเชื่อว่าความมั่นคงทางการเงินนี่จะนำมาซึ่งความมั่นคงและความสุขในชีวิตครับ
อืม
อันนี้ก็นอกเหนือจากการประกันชีวิตแต่เป็นเรื่องของการวางแผนการเงินอย่างรอบด้านของครอบครัวนะครับ
ครับ
อย่างที่สองเองเนี่ยก็คือว่าส่งเสริมให้ทั้งพนักงานแล้วก็ผู้ร่วมธุรกิจเนี่ยนะครับตระหนักถึงความรับผิดชอบที่มีต่อสังคมในด้านของ สุขภาพในเรื่องของการศึกษาในด้านของสิ่งแวดล้อม
อืม
นะครับแล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมไทยด้วยแล้วก็ในด้านที่สามเนี่ยก็คือเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรนะครับเราก็มีนโยบายที่จะใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า คือลดการใช้ นะครับลดการสูญเสียนะครับแล้วก็
อืม
นำสิ่งที่สามารถใช้ได้กลับมาใช้อีกนะครับแล้วก็ใช้วัสดุที่ผ่านการแปรสภาพครับ
อืม อันนี้คือการทำงานภายในองค์กรเองก็ดูด้านที่สามเป็นหลักเลยเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
อยากจะให้คุณชวนช่วยยกตัวอย่างหน่อยครับว่าแล้วโครงการ ซี เอส อาร์ ที่เราได้มีการดำเนินการไปแล้วเนี่ยมีโครงการอะไรบ้างครับ
ครับจะมีสองโครงการหลักๆนะครับ หลักคิดของเราในการทำกิจกรรมเพื่อสังคมเนี่ยนะครับก็คือว่าเราเน้นอะไรที่ยั่งยืนเราไม่เน้นในเรื่องของการแจกของนะครับโครงการของเราหลักๆมีสองโครงการอันนึงชื่อโครงการชีวิตออกแบบได้นะครับโครงการนี้เนี่ยเรามุ่งเน้นที่จะให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องของการวางแผนการเงินอย่างรอบด้านการที่จะสร้างหลักประกันให้กับครอบครัวสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับครอบครัว
ครับ อืม ครับ
ซึ่งเราทำอย่างจริงจังและทำต่อเนื่องนะครับ โครงการที่สองเนี่ยชื่อ โครงการ บี แอล เอ Happy Life ชีวิตที่มีความสุขมากกว่าเรา มุ่งเน้นที่จะส่งเสริมการที่ครอบครัวจะมีความสุขอย่างยั่งยืนนะครับผ่านกิจกรรมต่างๆในแต่ละกลุ่มเป้าหมายนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในเรื่องของการส่งเสริมการมีสุขภาพที่ดีในเรื่องของ การการมีส่วนร่วมในประเพประเพณีและวัฒนธรรมไทย
ครับ
นะครับรวมถึงในเรื่องของการที่จะ เรียนรู้ ได้รับความรู้ใหม่ๆในทุกช่วงอายุครับ
ครับ เมื่อกี้คุณชวนพูดถึงกิจกรรมทางด้านส่งเสริมสุขภาพใช่ไหมฮะ
ครับ
อยากให้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนิดนึงครับว่าเราทำอะไรกับด้านนี้ไปบ้างนะครับ
ครับปีนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติที่จะร่วมมือกับทาง กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่จะส่ง
อืม
ส่งเสริมการออกกำลังกายอย่างถูกวิธีและโภชนาการที่ถูกหลักการนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยงานของเราชื่อว่า บี แอล เอ Happy Life Aerobics นะครับคือเราเราร่วมโครงการที่จะส่งเสริมการออกกำลังกายผ่านกิจกรรมแอโรบิกส์สิ่งที่เราได้ทำก็มี
อืม
สี่ เรื่องใหญ่ๆนะครับเรื่องแรกคือเราสนับสนุนการที่จะให้ผู้นำการเต้นแอโรบิกส์เนี่ยได้มาอบรมในกรุงเทพกับ กรมอนามัยเพื่อเขาจะได้ พัฒนาในเรื่องของหลักการแล้วก็สามารถจะนำไปแพร่
อืม
หลายในภูมิภาคได้นะครับ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเราได้สนับสนุนกิจกรรมกับกรมสาธารณสุขเนี่ยใน เก้าจังหวัดทั่วประเทศนะครับเพื่อว่าจะได้ให้
อืม
ความรู้แล้วก็กระตุ้นให้คนมาร่วมกิจกรรมแอโรบิกส์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้มีการแต่งเพลงประกอบการเต้นนะครับชื่อ <laughs> Let's Burn ครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ สามารถจะดาวน์โหลดได้นะครับที่ facebook dot com นะครับ slash bla happy life ครับ
เออ
แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือเรามีการ จัดแข่งขันคลิปการเต้นแอโรบิกส์
ครับ
โดยใช้เพลง Let's Burn เนี่ยนะครับซึ่งก็รายละเอียดก็สามารถจะอ่านได้ที่ Facebook เช่นกันก็
ครับ
มีเงินรางวัลรวมประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ
แหมเห็นอย่างนี้แล้วนะครับอยากจะเต้นตามไปด้วยเลยนะก็เป็นกิจกรรมดีๆของกรุงเทพประกันชีวิตนะครับและไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะบวกหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจฉาสุริวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับ